ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นชวนชมนะครับ เรามาดูต้นชวนชมอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้คือดอกมันออกเยอะครับผมเลยถ่ายมาให้ดูครับ เมื่อก่อนหน้าบ้านผมถ่ายให้ดูแล้วครับดอกมันไม่ค่อยเยอะครับแต่ตอนนี้ดอกมันเยอะมากครับ เราไปดูกันเลยครับ ตัวนี้เป็นดอกซ้อนสีแดงนะครับก็ออกเยอะเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับ สีเขาจะดำ ตัวนี้เป็นออกแนวเหลืองนะครับ ตัวนี้เยอะมากสีแดง นี่ก็แดงครับ ตัวเหลืองครับ เหลืองสะพรั่ง
เข็มกี้น่ะนะ น่าเราเข็มกี้เนี่ยหรอ
อ๋อเราใจสวนตอกเอาครับ ตัวที่เขาตอกสายพานแหละ
เนี่ยเข็มตั้ง
ได้กะจะเป็นยัง
อ๋ออ๋ออ๋อนี่
แฝงนัก อันไปกินละ นี่ครับมันเยอะมากครับ หน้าบ้านครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านนะครับ ที่เราเคยดูเอาไว้ครับ ที่ผมใช้เป็นทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่คราวที่แล้วครับ ตอนนี้ดอกก็ออกเยอะมากครับ แต่รกหน่อยนะครับ มันรกไปหน่อย ติดฝักครับ อันนี้จะออกสีขาวๆขอบชมพูนะครับ อันนี้เขาจะออกชมพูครับ อันนี้ก็จะออกชมพูอีกแนวนะครับ ก็วันนี้ก็พามาดูชวนชมนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นลูกที่ผมเพาะชำเอาไว้นะครับคราวที่แล้วครับโตแล้วนะครับ โตไวมากครับ ไม้เมล็ดครับ ผมเพาะเมล็ดครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ